เหนื่อยแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้สนุกแน่นอนก็ หนูว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีมากๆ ทุกคนช่วยกันเล่นแบบทุกลูกทุกคะแนนอ่ะเต็มที่กันสุดๆ แล้วก็ทีมบัลแกเรียก็คือเขาเขาก็มาดีจริง ๆนะคะ ก็มีสิ่งที่เราเอ่อ ผิดพลาดข้อผิดพลาดอย่างเรื่องของการเสิร์ฟวันนี้เราก็เสิร์ฟค่อนข้างเสียเยอะ แต่ว่าหนูว่าวันนี้ ทั้งเกมบล็อกเกมรุกของเราก็คือเล่นได้แบบหลากหลายอ่ะผสมผสานแบ่งกันเล่นได้ดีมาก ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ทั้งสตาฟทั้งนักกีฬาก็คือ support กันซึ่งกันและกันมากค่ะ
ได้พักหนึ่งวัน
ใช่พรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้พักก็ อย่างวันนี้ก็เห็นรู้สึกนะว่าแบบล้าทั้งร่างกายเราอะไรแบบนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถึงร่างกาย อะไรนะกายเป็นบ่าวใจเป็นนาย <laughs> ก็ดีค่ะ ก็ได้พักพรุ่งนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะสู้ในวันต่อไปพรุ่งนี้ก็จะทั้งซ้อมข้อผิดพลาดของพวกเราแล้วก็เตรียมแมตช์ต่อไปค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นแมตช์แรกที่เรารวมแบบครบทุกคนหมายถึงว่าแบบอย่างพี่ชมเข้ามาหนูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูมองว่าเราค่อนข้างทำได้ดีในบางจังหวะ แต่ก็ยังมีบางจังหวะที่เราแบบเสียง่ายไปหน่อยอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็เหมือนที่พี่เพียวพูดนะคะมันยังมีบางจังหวะที่เราแบบว่าปล่อยให้แต้มเขานำห่างไปแล้วเราก็กลับมาไล่คือไล่ไม่ทันแล้วทำให้เกมของเราแพ้คือแบบเซตที่ห้าเราค่อนข้างจะแบบว่าเอาเลยตั้งแต่ต้นเซตจะได้แบบไม่ต้องตามเขาเยอะพอดีว่าเซตห้าเราก็ทำได้ดีด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณนักกีฬาและสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็ทีมนะครับที่เราช่วยกันนะครับแล้วก็วางแผนนะครับที่จะสู้กับบัลแกเรียแล้วเราก็ทำได้นะเราก็ทำได้เราก็ยังมีแมตช์ อีกนะครับทั้งโปแลนด์ทั้งเยอรมันนะครับก็คงจะเล่นเต็มที่นะครับ ก็จะดูนักกีฬาด้วยในเรื่องของสมรรถภาพนะครับร่างกายเป็นยังไงนะครับก็ดูจริงให้ฝ่ายแพทย์คุณหมอแล้วก็ ในเรื่องของฟื้นฟูนะครับให้กลับมาให้เร็วนะครับเพราะเรามีแมตช์อีกสองแมตช์แต่ก็ยังดีว่าพรุ่งนี้เราได้พักนะครับก็ฝากให้ทุกคนติดตามนะครับทีมไทยต่อไปนะครับขอบคุณครับ